สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะครับเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับเราเปิดตัวกันด้วยล้อของ New Suzuki Swift นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วตัวท็อปนะครับเป็นตัวสีดำเงานะครับ Minor Change นะครับล้อตัวนี้นะครับทุกอย่างสเปคเข้ากันหมดนะครับกับล้อของรถตัวก่อน นะครับต่างกันแค่หน้าตาลวดลายนะครับแค่นั้นนะครับความกว้าง offset เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถเอาไปใส่กับรถ Suzuki Swift หรือ Ciaz ได้ทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับ วิธีดูล้อแท้นะครับก็จะมีนะครับสัญลักษณ์ Suzuki นะครับแล้วก็ขอบสิบหก กว้างหกนะครับ offset อยู่ที่สามสิบห้า นะครับ offset อยู่ที่สามใช่ offset ไหมเนี่ย
สี่ห้าพี่
สี่ห้าครับผมอ่าโทษทีนะครับสี่ห้านะครับ พอดีแสงสะท้อนนะครับมองไม่ชัดนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็ offset สี่สิบห้านะครับขอบสิบหกกว้างหก นะครับคุณลูกค้าสามารถใส่รถ Suzuki Ciaz ก็ได้ นะครับสวยงามนะนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ล้อเปล่าก็ขายล้อพร้อมยางก็มีนะครับวันนี้ที่ผมไลฟ์อยู่วันที่สิบหก นะครับมีนาคมนะครับก็เอาเป็นว่าไม่ถึงสามสิบวันดีนะครับก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว นะครับอีกแค่ประมาณสิบห้าวันก็สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนมีนาคมก็คือถึงเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเตรียมเดินทางก็ได้แล้วแหละนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะ เดินทางปลอดภัยนะครับเวลาคุณเปลี่ยนยางก่อนเดินทางเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับถึงปลายทางแน่นอนถ้าอย่างอื่นคุณไม่เสีย นะครับอ่านะครับงั้นสนใจทักมาได้เลยบริการเปลี่ยนให้ครบ นะครับหน้าร้านเราเป็นเส้นสีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ